อ่านะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมซองสายฟ้าพารวยนะครับ ผม มา
พอแล้ว
เข้างานพิธี กฐินนาคราชเนาะครับ ผมเฮ็ดเป็นประจำปีเนาะครับเฮ็ดถวายปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาเฮาเนาะครับ ผม ร่วมมหากฐินเนาะครับ ผม
ต่อไปเราจะได้กล่าวคำถวายเครื่องสักการะบูชา ต่อองค์เจ้าปู่เจ้าย่าแด่เทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตั้งจิตตั้งใจว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ว่าตาม พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
พุทธังวันทามิ
พุทธังวันทามิ
ธัมมังวันทามิ
ธัมมังวันทามิ
สังฆังวันทามิ
สังฆังวันทามิ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
อโหสิกัมมัง
อโหสิกัมมัง
สัพพังโทสัง
สัพพังโทสัง
ขมตุโน
ขมตุโน
ขมาขมาติ
ขมาขมาติ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา มหาโภคะ วะโห ติโร
ปิโร
กนาถัง
นาถัง
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมังสังฆัง
สังฆัง อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
รัตนัตเย
รัตนัตเย
ปมาเทนะ
ปะมาเทนะ
ทวารัตเย
ทวารตเย
นะ กตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
ปปราทัง
อัปปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
รัตนัตเย
รัตนัตเย
ปมาเทนะ
ปะมาเทนะ
ทวารัตเย
ทวารตเย
นะ กตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อัปปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมัตตุโนพันเต
รัตนัตเย
รัตนัตเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารัตเย
ทวารตเย
นะกตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อัปปราทัง
ขมตุโนพันเต อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
วารตเย
นะ กตัง
นากตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อัปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นะ กตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อัปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
อาจาริเย
อาจาริเย
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นะกตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อัปราทัง
ขมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ถ้าหากว่า
ถ้าหากว่า
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากได้เคย กระทำกรรมอันใดไว้ อันเป็นการ
อันเป็นการ
ประมาทพลาดพลั้ง
ประมาทพลาดพลั้ง
หรือพลั้งเผลอ
หรือพลั้งเผลอ
เพราะความขาดสติ
เพราะความขาดสติ
เพราะความหลงงมงาย
เพราะความหลงงมงาย
เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ
เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ
ทั้งที่ตั้งใจก็ดี
ทั้งที่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลังก็ดี
และลับหลังก็ดี
อันทำให้เกิด
อันทำให้เกิด
ไม่เป็นผลดี
ไม่เป็นผลดี
แก่ตัวข้าพเจ้า
แก่ตัวข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมอัญเชิญ
ขอน้อมอัญเชิญ
ทุกท่านทุกพระองค์
ทุกท่านทุกพระองค์
ทุกรูปทุกนาม
ทุกรูปทุกนาม
ทุกดวงจิต
ทุกดวงจิต
ทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงวิญญาณ
ที่มีความผูกพัน
ที่มีความผูกพัน
เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้อง
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
มาตั้งแต่อดีตชาติ
มาตั้งแต่อดีตชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
จนถึงปัจจุบันชาติ
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ขออย่าได้ถือโทษ
ขออย่าได้ถือโทษ
โกรธเคือง
โกรธเคือง
หรืออาฆาตพยาบาท
หรืออาฆาตพยาบาท
จองเวรจองกรรม
จองเวรจองกรรม
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
อีกต่อไปเลย
อีกต่อไปเลย
และกรรมอันใด
และกรรมอันใด
ถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย
ถ้าหากว่าท่านทั้งหลาย
ได้เคยกระทำ
ได้เคยกระทำ
แก่ข้าพเจ้าก็ดี ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
มาจนถึงปัจจุบันชาติ
มาจนถึงปัจจุบันชาติ
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็ขออโหสิกรรม
ขอขออโหสิกรรม
ให้เช่นกัน
เช่นกัน
เพื่อจะได้ไม่มีบาป
เพื่อจะได้ไม่มีบาป
ไม่มีเวร
ไม่มีเวร
จองกรรมซึ่งกันและกัน
จองกรรมซึ่งกันและกัน
อีกต่อไป
อีกต่อไป
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมอัญเชิญ
ขอน้อมอัญเชิญ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
เทพพรหมเทวาทั้งหลาย
เทพพรหมเทวาทั้งหลาย
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
สิบสี่เมืองบาดาล
สิบสี่เมืองบาดาล
ที่อยู่ในทางทิศทั้งสี่
ที่อยู่ในทางทิศทั้งสี่
ที่อยู่ในทางทิศทั้งแปด
ที่อยู่ในทางทิศทั้งแปด
ขอจงมาเป็นสักขีพยาน
ขอจงมาเป็นสักขีพยาน
และอนุโมทนา
และอนุโมทนา
ในบุญกฐิน
ในบุญกฐิน
ซึ่งจะทอดถวาย
ซึ่งจะทอดถวาย
ในวันที่ห้า
ในวันที่ห้า
พฤศจิกายนนี้
พฤศจิกายนนี้
ขอให้ทุกรูปทุกนาม
ขอให้ทุกรูปทุกนาม
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
ทุกดวงจิต
ทุกดวงจิต
ทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงวิญญาณ
จงได้รับบุญกุศล
จงได้รับบุญกุศล
ให้เพิ่มพูนบุญบารมี
ให้เพิ่มพูนบุญบารมี
ใครที่ยังเวียนว่ายตายเกิด
ใครที่ยังเวียนว่ายตายเกิด
ยังล่องลอยอยู่
ยังล่องลอยอยู่
ติดอยู่ในภพในภูมิ
ติดอยู่ในภพในภูมิ
ก็ขอให้พ้น
ก็ขอให้พ้น
จากภพภูมิที่ไม่ดี
จากภพภูมิที่ไม่ดี
มีภพภูมิที่สูงขึ้น
มีภพภูมิที่สูงขึ้น
มีบารมีสูงขึ้น
มีบารมีสูงขึ้น
เพื่อจะได้ช่วยเหลือข้าพเจ้า
เพื่อจะได้ช่วยเหลือข้าพเจ้า
ให้ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ในสิ่งที่ขอ
ในสิ่งที่ขอ
ในสิ่งที่ปรารถนา
ในสิ่งที่ปรารถนา
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ตามคำอธิษฐาน
ตามคำอธิษฐาน
ของข้าพเจ้า จงทุกประการเทอญ
จงทุกประการเทอญ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะบูชา
เครื่องสักการะบูชา
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้จัดเตรียมน้อมถวาย
ที่จัดเตรียมน้อมถวาย
ด้วยใจใสศรัทธา
ใจใสศรัทธา
ขอจงได้มารับ
ขอจงได้มารับ
เครื่องสักการะบูชา
สักการะบูชา
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ซึ่งมี
ซึ่งมี
บายสีพญานาค
บายสีพญานาค
ผลไม้เก้าอย่าง
ผลไม้เก้าอย่าง
ขนมหวาน
ขนมหวาน
น้ำแดงน้ำเขียว
น้ำแดงน้ำเขียว
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
บุหรี่หมากพลู
บุหรี่หมากพลู
พร้อมทั้งของบริวาร
พร้อมทั้งของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้จัดเตรียม
ได้จัดเตรียม
ไว้ครบแล้ว
ไว้ครบแล้ว
ณเบื้องหน้า
ณเบื้องหน้า
ของข้าพเจ้านี้
ของข้าพเจ้านี้
ขอจงโปรดรับ
ขอจงโปรดรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
โปรดประทานพร
โปรดประทานพร
เบิกทรัพย์เบิกสิน
เบิกทรัพย์เบิกสิน
แห่งวังบาดาล
แห่งวังบาดาล
ประทานให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ประทานให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ร่มเย็นเป็นสุข
ร่มเย็นเป็นสุข
ทำธุรกิจการงานใด
ทำธุรกิจการงานใด
ให้สำเร็จ
ให้สำเร็จ
ดังใจปรารถนา
ดังใจปรารถนา
ให้มีทรัพย์สินเงินทอง
ให้มีทรัพย์สินเงินทอง
หลั่งไหลมาเทมา
หลั่งไหลมาเทมา
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ร่ำรวยเป็นเศรษฐี
มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
อุปสรรคทั้งหลาย
อุปสรรคทั้งหลาย
อย่าได้มาก้ำกาย
จะได้มาก้ำกาย
ศัตรูหมู่มาร
ศัตรูหมู่มาร
จงกลับใจมาเป็นมิตร
จงกลับใจมาเป็นมิตร
คิดดี
คิดดี
คิดเป็นกุศล
คิดเป็นกุศล
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงอยู่เย็นเป็นสุข
จงอยู่เย็นเป็นสุข
สมความปรารถนา
สมความปรารถนา
สมดังใจอธิษฐาน
สมดังใจอธิษฐาน
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ในทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ
อิติปิโสภควา
อิโสภควา
อะระหังสุคโต
อรหังสุขโต
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
พุทธังบังเกิด
พุทธังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมอัญเชิญ
ขอน้อมอัญเชิญ
เทพพรหมเทวา
เทพพรหมเทวา
ที่มีศักย์ใหญ่
ที่มีศักย์ใหญ่
มีองค์พระอิศวร
มีองค์พระอิศวร
พระศิวะ
พระศิวะ
พระนารายณ์
พระนารายณ์
พระพรหม พระอินทร์ ผู้ดูแลเหล่าพญานาคราชทั้งหลาย ท้าวจาตุมมหาราชทั้งสี่ พญาครุฑ พร้อมด้วยบริวาร พญานาคราช ทั้งสี่ตระกูล พร้อมด้วยบริวาร พญางูทั้งหลาย พญานาคา พญานาคี ตลอดถึง เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย เจ้าพ่อกุดไห ขอจงได้มารับ และอนุโมทนาบุญ ร่วมกับข้าพเจ้า สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิเอาตีข้องให้แน่โยม
ผมกะพิธีบอกกล่าวอัญเชิญเทพเทวา ปู นาคายานาคีปูศรีสุโธยาศรีปทุมมากะเรียบร้อยเนาะครับผมเดี๋ยวมาล่อหลุดเลขธูป โต๊ะบวงสรวงนำกันเนาะครับผมว่าจะได้ตัวใด เนาะครับผม เดี๋ยวมาล่อส้มไปพร้อมกันเลยเนาะครับผมเดี๋ยวแอดสิพาเขาไปเบิ่งนำกันเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับผม เลขธูป พระอาจารย์มันก็ได้จุดให้แล้วครับผม
มา ดวงดอกไม้ มาตั้งไหว้เพื่อบูชา มาตั้งไหว้เพื่อบู
ครับผมก็
อีกท่านหนึ่งเหมือนกันนะคะในสายยานขอสติปัญญาขอความเจริญรุ่งเรืองนะคะขอความเจริญรุ่งเรืองขอสติปัญญาขอความปลอดภัย
ตัวเลขก็ แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ รัฐบาลไทยเนาะครับ แปดสองสี่เนาะครับเนาะ ผู้ใดเห็นตัวเลขก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะครับผม
นะคะแล้วก็ขอให้
แปดสองสี่เนาะครับผม
ธุรกิจการงานของเราเจริญก้าวหน้า
สำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ